มา test เครื่อง 2 แอมป์นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง 2 แอมป์มือ 2 นะครับ ก็ ทรานซิสเตอร์รวมทั้งหมด 6 ตัวนะครับ รวมไดนะครับ ได2เพราะว่าต่อเหมือนขับแยกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขับแยกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้พันลวดคู่ ทั้งหมดนะครับ ทรานซิสเตอร์ประมาณนี้นะครับ D313 ขับ 1047 นะครับ มาดู 200 วัตต์ ไฟ step แรกนะครับ ไฟอยู่ที่ 99 โวลต์นะครับ step 2ไฟก็เท่ากันนะครับ แต่ว่า step 2ผมจะทำเป็นแบบว่าปรับสี 2 ตัวนะครับ step แรกก็จะมีสีแค่ตัวเดียวประมาณนี้นะครับ <coughs> ไม่ได้ปรับไฟโดยตรงนะครับ ผมจะทำสไตล์นี้นะครับ มาดู 500 วัตต์ ไฟ step แรก ไฟ step แรกอยู่ที่ 64 โวลต์นะครับ ไฟ step 2ก็ 65 โวลต์ ก็อยู่ราวๆนี้นะ เท่าๆกัน แต่ความถี่ก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่า step 2เป็นปรับสีนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องความถี่ 500 วัตต์ก่อนนะครับ ความถี่อยู่ที่เกือบ 190 นะครับ 190 ประมาณนี้นะครับ เป็นงานมือสอง เครื่อง 2 แอมป์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้พันเองนะครับ มันเป็นหม้อแปลงตลาดแต่สภาพดีมากนะครับ ก็ทำแล้วก็โอเคอยู่นะครับ เคยทำขายไปแล้วมันก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ดีระดับหนึ่งนะครับ งานมือสอง ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมเปิดอยู่ที่ 1,050 บาทนะครับ เครื่องนี้ รวมส่งนะครับ ได313ซันโยแท้เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ ช่างบ้านๆประกอบนะครับ ขอบคุณครับ